มีตัวหนึ่ง
อมเฮีย
สองอีกตัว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 สวย
เฮ้ย ไอ้คิว
ใช้
ซีเปล่าซีหรือเปล่า
ฝาประตูมา
เงียบแล้วนะเงียบอ่ะ
เอ้าเงียบเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยเฮีย ไอสัตว์เขาบีมาแล้ว ดีวะระวังบีนะระวังเปิดประตูนะ
ไม่ได้ เที่ยวกับเพื่อนเลย เที่ยวแค่ดีนะแบบตอน
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแก
โอ้ยเฮียลูกซองไอสัตว์
โอ้โหมันผีพอดีเดี๋ยวไปเดี๋ยว
โอ้ซ้ายซ้ายซ้าย
บีในบี
ไม่ทำ
ทางบ้านทางบ้าน
พี่มาร์คเว้ยพี่มาร์ค
อยู่นะยังอยู่นะยังอยู่นะยังอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
bomb drop bomb drop เราลูกซองนะเว้ย
เฮ้ยทางตกอ่ะเออ
ยา โอ้แม่งเลย
มึงไปแฟดทำไมล่ะเว้ยมึงไม่เดินไปยิงอ่ะเข้าแล้วเข้าแล้ว
เมื่อกี้มันปาตี
ไปแล้วตัวนึง
เจ็บเฮียเจ็บสวยบอมดรอป
เฮ้ยคิวจอมันล็อกเราไหนวะ
บ้านมันเนี่ย สวยเฮีย ประตูหนึ่ง เฮ้ยเฮีย แปดให้เฮีย
พี่จะแฟดออกเลย
ยิงไม่โดน
โอ้ยอยู่ขวาอยู่ขวา
โอ้เฮีย sorry 73
หลังอันนั้นแหละ
โอ้เฮีย
เจ็บอยู่ในซ้ายนะ
โอ้สวยสวยสวย
ซ้ายมือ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 เจ็บ
One enemy remaining.
อยู่ตัวลึก
มีเฮียมี
มีเฟสว่ะ โอ้ย
นะบีมัน
น่าจะเข้าร้อยวะ
จะเข้าจะเข้า
เข้าไปนะเฮีย
เดี๋ยวเว้น
เจ็ดอยู่ข้างใน
แปดเข้าให้เฮีย
อยู่ข้างในนะ
โดนแปดเฮียโดนแปดสอง
มีตัวเว็บสองตัวเลย
โอ้ยลืมเลยว่ะ
โอ้ยโอ้โหเจ็ดมันสะบัดด้วยเหรอ
โอ้โห
Spike down.
ใกล้ตัว
One enemy remaining.
อุ้ยพลาดไอ้สัตว์
โอ้ไอ้เหี้ยจะตายมันยิง first shot แม่นจังวะ
Face your fear.
เย้ย
โอ้เข้าแล้ว
โอ้ไม่
ไม่ได้เลยกูไปหินนะ
กดเลย
อันตีสวน
เข้ามาเดี๋ยวแฟน
ไหมครับดิ
Spike planted.
เอ้าเฮียนี่มันนี่ว่ะ
มีตัวหนึง
อมเฮีย
สองอีกตัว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 สวย
เฮ้ย ไอ้คิว
สวยพี่
เลยนะเข้าสแตนไปนะเลยนะเข้าสแตนไป
เจ็บป่ะ
น่าอยู่เนี่ย
ผมแฟนให้พี่
ตัวหนึ่ง
ให้กูเลือดเหลือ5น้อง เอาเลย ได้อ่ะ
One enemy remaining.
ดูซ้าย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 
A. Long.
ดันแบบไม่เกรงใจใคร
เฮ้ยเฮียเด้ง เฮ้ยถูกปะวะ
One enemy remaining.
เฮ้ยโดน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 เวเมนตีนะ อุ้ย
โอ้ว่าเราชอบไหม ลองดูดู
เก็บคนนี้
ไปสมองละ
ที่นี่ทำอะไรนะ
ข้างบนนะแดงล่างเฮ้ยทางวอเตอร์ ทางวอเตอร์ปะ ระวังนะระวังนะได้ยินเสียง
โอ้ย เอ้า ยิงกูได้ไงอ่ะสองตัว
โอ้ยเฮียเอ้ยไปไม่ถูกทางเลยกู
ทีสองน้ำตกหนึ่ง
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้ยโหเมีย โอ้พระเจ้า
เอ้า
รักสู้
เฮ้ยเฮ้ยเว้นตัวหนึ่งให้เว้นตัวหนึ่งเว้น
อ่ะกูเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะ กูนำให้คิวมา
One enemy remaining.
อยู่บ้านตัวหนึ่งอยู่บ้านตัวหนึ่ง มีคิวจอยแล้ว
เดี๋ยวเดินให้เว้นตัวนึง
เอ้าเฮียแปดติดรู
รอของ
แต่ทั้งหมดไม่เจอ
อุ้ยเชี่ยสองตัวเลย โอเคตรงกูวอเตอร์สองตัว
สองตัวสองตัวสองตัว
โอ้โห
อุ้ย
โอ้ยสวย
One enemy remaining.
อุ้ยสวย ไม่มีแฟนเหรอ
เจ็ดอยู่สแตร์นะระวังเดินออกมา อุ้ย
ผมจะ ระวังเลยรูไม้
เฮีย
โอ้ เจ็บแล้ว117 117 117สแตร์สแตร์ตัวท้าย
Last player
ฮะ อะไรอ่ะ
แดงเลย
โอ้ยทันพี่มันทันมันทัน อ๋อถ้าอย่างนี้10 วิอ่ะ
แก
สวยน้อง
ผมพี่
มีนะมีนะเฮีย
ตรงนี้พี่ยังไม่ได้เช็คมาเลย
ทางมิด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 
โอ้ย สแตร์ตัวหนึ่ง
ทางมิดตัวนึงนะ
เชี่ยอยู่ในทีเดียว
โอ้มันย่อ
โอ้มันมีอันตีเหรอ
เฮเว่นสองตัวเฮเว่นสองตัว
ตอนนี้รอดในทีรอดในทีรอดเดี๋ยวผมจันตีนะ แต่อุ้ย
อันตีเลยแม่อันตีเลย
เฮ้ยใน smoke พี่ใน smoke smoke smoke
ไปแล้ว back site back site back site
เอาเวลาได้น้อง ตายหมด
Last player
เฮ้ยมันเอากูไปด้วยสัตว์
เหี้ยยิงไม่โดนเลยสัตว์
เปิดประตู
ติดอะไรเฮ้ย ไม่น่าหรอ
เพียงว่าแฟดทีให้เพื่อน
เดี๋ยวต้องแฟดพี่เดินยาก
ไม่เจอลองไปใช่นะ
โอ้ stair สองตัว stair สองตัวนะ
พี่ของให้
stair ตัวหนึ่ง stair ตัวหนึ่งล่าสุดอ่ะ สอง
สองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลย
รอได้
อุ้ยเลน่าเจ็บ
ได้
One enemy remaining. Last player standing.
Like
I never left. Last player standing.
สวย